ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ หนึ่งแถม สอง เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่ากับวันละ ยี่สิบ บาทนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ เอาละอี้เราพูดถึงความเหมือนความต่างไปแล้วนะคะตอนนี้ในกระแสสังคมเนี่ยดูเหมือนว่าถ้าให้เลือก
ครับ ครับ
คนจะเลือกสมรสเท่าเทียมมากกว่าที่จะเลือกเรื่องของชีวิตคู่
คู่ชีวิตครับ
สมรสเท่าเทียมเป็นของก้าวไกลแล้วก็ชีวิตคู่เป็นของประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
ทำไมกระแสสังคมจึงไปทางด้านนั้น
ไปถึงสมรสเท่าเทียมเพราะว่าอย่างที่เรียนนะครับว่าก็มีเรื่องของสิทธิประโยชน์ แล้วก็ในเรื่องของการตัดสินใจในการใช้ชีวิตคู่เนี่ยได้มากกว่า แล้วก็ไปถึงเรื่องของการจัดการมรดกจัดการทรัพย์สินต่างๆเนี่ยได้ได้ไม่ต่างจากคู่สมรสทั่วไปเลยนะครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีเสรีภาพในการที่จะแสดงออกหรือเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับถ้าเรามองไกลๆเนี่ยการรับรองบุตรนะครับก็จะมีผลด้วยนะครับจะมีสิทธิในเรื่องของการเป็นคู่สมรสแล้วก็เป็นพ่อเป็นแม่นะครับหรือว่าจะตัดสินใจอย่างไรจะตกลงกันอย่างไรว่าใครจะเป็นพ่อจะเป็นแม่ในอนาคตอาจจะมีเรื่องแบบนี้ด้วยครับ
อือฮึ อันนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาทางสังคมระยะยาวนะ
ครับ
คือในเชิงกฎหมายโอเคที่เราสามารถจะเขียนกฎหมายยังไงก็ได้ในการรับรองลูกอะไรต่างๆนานา
ครับ
แต่เด็กซึ่งอยู่กับผู้หญิงสองคนใครจะเป็นแม่ใครจะเป็นพ่อ
อืม
เด็กที่อยู่กับผู้ชายสองคน
สองคนครับ
ใครจะเป็นแม่ใครจะเป็นพ่ออันนี้คือภายในครอบครัวนะ
ครับ
แต่พอออกนอกครอบครัวเนี่ย
อืม
เด็กมันก็ต้องมีเพื่อนที่โรงเรียนนะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเพื่อน เกิดพูดจาอะไรที่เป็นการเยาะเย้ยล้อเลียนถากถาง
บูลลี่อ่า ครับ
เด็กคนนั้นจะมีปัญหาไหมอ่ะ
มีแน่นอนครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็มองได้สองมุมนะครับผมได้ลงพื้นที่ศึกษาเจาะกลุ่มเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับผมได้คุยกับผู้รู้เขาก็มองว่าในต่างประเทศเนี่ยช่วงเจนแรกๆเนี่ยที่หลังจากมีกฎหมายต่างๆมีปัญหาถูกบูลลี่ถูกอะไรต่างๆแล้วก็เขาก็ต้องปรับโครงสร้างการศึกษาโครงสร้างของสังคมโครงสร้างอะไรเพื่อรองรับเช่นที่อเมริกาเนี่ยจะมีหนังสือผมเคยเขาเอาให้ผมดูนะครับชื่อมาเอ่อ
อืม
Mommy and Me
อืม
เพื่อสอนสำหรับผู้หญิงครอบครัวที่ผู้หญิงอยู่กับผู้หญิงด้วยกันนะครับว่านี่เรียกว่ามามามาหรือมาคือแม่เอ่อก็คือที่เป็นแมน mommy ก็คือแม่ที่ให้กำเนิด
เอาไปมามากับมามี <laughs> อีอีอาร์อาร์เนี่ยนะคะ
<laughs> ใช่ครับแล้วก็มี ใช่น่ารักดีนะครับแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็แล้วก็ต้องเอ่อต้องมีครูที่เข้าใจในการที่จะประกบเวลาที่เด็กถูกล้อถูกตั้งคำถามแล้วก็เพื่อนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม แม่ยูมาสองคนเลยล่ะ
อ่าหรือว่าพ่อมาสองคนอ่า
เราบอกอ๋อนี่มามานี่มามี่อะไรต่างยังไงอ๋อเราก็จะอธิบายแต่ว่า
อีกหนึ่งก็เป็นแบบพ่อปะปี
อ่าใช่ครับ <laughs> อาจจะเป็นปะปะบ้า พอดีอันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งปัญหาที่ที่เราจะต้องคิดให้รอบคอบ
อืม
แล้วก็ต้องมองระยะยาวว่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอี้พูดแบบนี้ก็แปลว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านมาใช้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ช่วงของการรับลูกบุญธรรมในต้นๆอาจจะมีปัญหา
แน่นอนครับ
แต่ทีนี้เมื่อเรารู้ว่าจะมีปัญหาอย่างเงี้ยการรณรงค์ทางสังคมนะ social campaign
ครับ
ในการจะสร้างความเข้าใจให้กับสังคมเพื่อให้เกิดการยอมรับและไม่บูลลี่เนี่ย
ครับ
คงจะต้องเป็นสิ่งที่จำเป็นด้วย
ใช่ครับเพราะว่าอีกหนึ่ง
นะคะ
pain point ที่ผมเจอมาเนี่ยคือมีเด็กอายุสิบสามที่โรงเรียนแห่งหนึ่งแถวนนทบุรีเนี่ยก็คือถูกบูลลี่เรื่องว่าเป็น แอล จี บี ที แล้วก็โกรธก็ไปหยิบปืนของพ่อมาแล้วก็ยิงเพื่อนเสียชีวิตผมว่าสังคมเนี่ยต้องปรับแล้วก็การ เมื่อกี้เราพูดตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าการมีกฎหมายลักษณะนี้หลายคนบอกโอ้ยเราจะทำให้เด็กเป็น แอล จี บี ที เลียนแบบในทางกลับกันเนี่ยจะทำให้สังคมเปิดกว้างขึ้นแล้วการเป็น แอล จี บี ที จะไม่เป็นสิ่งที่นำมาบูลลี่ได้
คือในที่สุดมันจะไม่ใช่เป็นดีเวียนคือไม่ใช่เป็นพวกประเภทเบี่ยงเบนที่เอามาบูลลี่กัน
ใช่เพิ่นเบี่ยงเบน ครับ ใช่ครับอาจารย์
ทีนี้ในฐานะที่อีเป็นประชาธิปัตย์
ครับ
ข่าวในสังคมนะนี่อีต้องอธิบายนะเขาบอกอีเนี่ยพอใจเรื่องของคู่สมรสมากกว่าคู่ชีวิต
ครับ ครับสมรสเท่าเทียมใช่ครับผมผมเป็นคนหนึ่งใน ผมไม่รู้ว่าในจำนวนเท่าไหร่แต่ว่าออกมารณรงค์เต็มที่เลยเดินเดินหน้าเต็มที่
คือคือเขามองว่าอีเป็นประชาธิปัตย์แต่ปรากฏว่าอี
ครับ
prefer หรือว่าชอบอันที่ของก้าวไกลเสนอมากกว่า
ครับ ครับ
อีให้เหตุผลนิดนึง
ก็มีสามเรื่องนะครับผมคิดว่าเรามองข้ามเรื่องความเป็นพรรคเรามองเรื่องสาระสาระของเนื้อหากฎหมายที่จะเป็นประโยชน์จริงๆแล้วผมมองอันที่สองเนี่ยผมคิดว่าประชาธิปัตย์เองก็ควรจะมีการปรับตัว
ครับ
ไม่ให้ เก่าหรือโบราณ
เดี๋ยวคนจะว่าเป็นไดโนเสาร์
เรา ครับเราก็คิดว่ามันก็ต้องมีความหลากหลายในในพรรคเองผมเองก็เป็นกึ่งเก่ากึ่งใหม่คือไม่ถึงขนาดเป็นรุ่นใหม่จ๋าแต่ว่าก็ไม่ได้เก่าอะไรมากนะครับคือเก่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมว่าอันนี้ก็คือข้อดีของของอ่านอย่างน้อยหัวหัวหน้าจุรินทร์
ครับ
ที่ท่านให้โอกาสผมนะครับแล้วก็ให้ให้อิสระเสรีผมก็เรียนท่านตรงๆว่าผมมาเรื่องนี้แล้วพอผมรู้ว่ามติวิปร่วมรัฐบาลเนี่ยจะไม่เอาผมก็ไปคุยกับหัวหน้าไปคุยกับท่านองค์อาจว่าผมขอเถอะอย่างน้อยให้ฟรีโหวตอย่าเป็นมติเลยนะครับให้ฟรีโหวตคือสสท่านไหนได้มีอิสระในการตัดสินใจ
เดี๋ยวจะถูกเรียกว่างูเห่านะ
<laughs> เนี่ยน่ากลัวนะฮะอันนี้ก็แล้วก็ในสุดก็ฟรีโหวตได้นะครับก็มีประมาณสิบกว่าท่านที่ช่วยกรุณา
อืม โอเค
และผมก็รณรงค์ในในพรรคอยู่พอสมควร
อีคิดว่าพรบทั้งสองอันเนี้ย สมมติว่าเบลนเข้าหากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ครับครับ
จะผ่าน วาระสามไหม
ผมคิดว่าผ่านนะครับเพราะว่าดูจากเสียงเนี่ยถึงแม้ว่าเสียงจะเรียกว่าปริ่มพอสมควรนะสองร้อยกว่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าถือว่าปริ่มมากแล้วก็ยังมีเรื่องตอนนี้เริ่มมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มศาสนานะครับว่าจะไม่เอาทั้งเรื่องของสมรสเท่าเทียมคู่ชีวิตอะไรต่างๆแล้วก็เรื่องกัญชาด้วยนะครับแต่เนี่ยผมคิดว่าสังคมตื่นตัวเรื่องนี้มากแล้ว
ผ่านนะ อือฮึ
แล้วเราอยู่กับความหลากหลายทางเพศเนี่ยผมอยากจะย้ำตรงนี้ว่าทำไมถึงต้องย้ำตรงนี้ผมไม่อยากให้พูดคำว่าเพศในฐานะที่เป็นพอพูดเพศเนี่ยหลายคนจะนึกถึงเซ็กส์สิ่งเดียวเพศสัมพันธ์อย่างเดียว
อือฮึ อือฮึ
จริงๆมันคือเรื่องของสิทธิที่มันติดตัวมาในการที่เขาอาจจะไม่สามารถเลือกตั้งแต่เกิดได้แต่เมื่อโตมา
มันสิทธิในการดำเนินชีวิตนะ
ใช่ครับ ในความเป็นมนุษย์นะครับ
ใช่ไหม
ครับเรามองความเป็นมนุษย์เป็นหลักไม่ได้ว่าเพศ โอ้โหเป็นเรื่องเซ็กเรื่องอะไรสกปรกไม่ใช่แต่เรามองความเป็นมนุษย์ว่าเขาควรจะมีสิทธิ์เลือก
คือพอเราถ้าเกิดผู้ชายอยากไว้ผมยาวในลักษณะที่เป็นฟาร่านะไม่ใช่ผมยาวแบบปกติคนก็จะว่าผู้ชายอยากแต่งหน้าคนก็จะว่า
ครับ อืม
ใส่เสื้อผ้าซึ่งมันเป็นสไตล์แบบยูนิเซ็กก็จะว่าซึ่งอันนี้เนี่ยเก่งที่พูดอี้พูดว่ามันไม่ใช่เรื่องเพศสัมพันธ์
ครับ ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องการดำเนินชีวิตนะครับ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเรียกร้องให้คนดำเนินชีวิตตามเพศสภาพ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เพศวิถีอะนะ
อืม
ซึ่งคำว่าเพศวิถีนั้นเนี่ยคนก็ชอบไปคิดว่ามีเพศสัมพันธ์กันยังไง
<laughs> ครับใช่ครับผมก็เจอคำถามนี้ก็เจอเวลา
แต่จริงๆแล้วคือแต่งตัวยังไงไว้ผมยังไงแต่งหน้าหรือเปล่าใส่รองเท้าแบบไหน
ครับ อืม
มันก็คือเพศวิถีมันไม่ใช่ว่า
ครับ
นอนกันยังไงหลายคนจะมองแคบขนาดนั้นเมื่อกี้อีพูดขึ้นมาถึงเรื่องศาสนา
ครับ ครับ
นะครับเวลานี้เนี่ยเมื่อมันมีการผ่านวาระหนึ่งไปแบบนี้เนี่ยกระแสทางด้านศาสนาเกิดอะไรขึ้นบ้างที่กรรมาธิการจะต้องระมัดระวังในการที่จะไปคุยกันเพื่อจะนำเข้าสู่วาระสองวาระสาม
ที่จริงในเรื่องนี้นะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ concern ตั้งแต่ต้นนะครับเพราะว่ามันจะมีพรบอีกอันหนึ่งคือพรบเท่า ความเท่าเทียมระหว่างเพศนะครับสองห้าห้าแปดนะครับที่มีข้อยกเว้นที่ให้เลือกปฏิบัติในในกรณีนี้ได้นะครับก็มีสามเรื่องคือหนึ่งความมั่นคง
อืม
สองคือเรื่องความเชื่อทางศาสนาแล้วก็สามเรื่องสวัสดิภาพนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเรื่องสวัสดิภาพก่อนสมมติว่าผมต้องการจะแปลงเพศแต่ว่าผมอายุเยอะแล้วอาจจะมีโรคประจำตัวอาจจะเรื่องฮอร์โมนถ้าเทคไปมากๆผมอาจจะเสียชีวิตได้
อืม หมอเขาไม่ยอมอยู่แล้ว
หมอก็บอกไม่ยอมใช่ อันที่สองก็คือเรื่องของความเชื่อทางศาสนาก็เป็นข้อยกเว้นหนึ่งในการที่จะให้เลือกปฏิบัติได้เช่นว่าถ้าไปในพื้นที่ไหนที่เราบอกว่าเราจะสมมติไปในพื้นที่บางศาสนาเราเราเป็นผู้หญิงเราบอกจะแต่งตัวเป็นผู้ชายเขาอาจจะไม่ยอมรับอันนี้กฎหมายก็ยกเว้นให้แล้วก็ความมั่นคงด้วยนะครับเช่นมีสิทธิ์ที่จะ ไป พกอาวุธไปเคยมีหมายเคยไปแล้วจะไปขอแปลงเพศอะไรต่างๆก็อันนี้ก็เป็นข้อเพราะฉะนั้นไอ้สามตัวนี้มันเคยมันมีระบุอยู่แล้วเนี่ยเราก็อาจจะไปเป็นบรรทัดฐานบางอย่างในการที่จะ อธิบายเพื่อเป็นข้อระมัดระวังให้รอบคอบที่สุดนะครับเพื่อจะป้องกันไม่ให้ไม่ให้มันเป็นประเด็นทางศาสนาที่เข้ามาแต่ผมยังยืนยันว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทุกอย่างที่จะต้องเอามิติทางศาสนามาจับถูกไหมครับมิติทางสังคม
อืม
social movement ต่างๆที่เดินไปเนี่ย
พี่ว่าสภาพจิตวิทยาสำคัญที่สุด
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้หลักศาสนาแล้วก็ทำให้คนนั้นมีความไม่สุขกายไม่สบายใจสภาพจิตมีปัญหามันก็ไม่ไม่ดีนะคนเราอยู่ในสังคมต้องมีสภาพจิตที่เป็นสุข ทีนี้ ถ้าสมมุติว่ามัน เบลนเข้ากันได้ ไม่มันเบลนเข้ากันไม่ได้
ครับ
มันจะมีพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยโหวตล้มพรบใดพรบหนึ่ง
ครับเป็นไปได้ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าผมยังอยู่เนี่ยผมจะพยายามผมอยู่ในกรรมาธิการเนี่ยผมก็จะพยายามยืนยันว่าเราต้องพยายามหาทางที่จะหาจุดร่วมให้ได้มากที่สุด
คิดว่าถ้าเบลนได้จะดีที่สุดไม่งั้นเนี่ยจะกลายเป็นว่าก้าวไกลไม่เอาของประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ไม่เอาของก้าวไกลพี่มันจะไม่ดีเลยนะ
ใช่ครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเราก็มีการพูดคุยกันระดับหนึ่งเพราะว่าเราผมจะใช้คำ สนุกสนุกว่าสามัคคีเพศ ไม่ใช่สามัคคีเพศคำฉันไม่ใช่เพศ
แต่เขียนเพศให้ดีนะ
ใช่ต้องเพศ
ถ้าสระเอพอสำเภาทอทอทหารนี่แปลแตกแยกนะ
แตกแยกใช่ครับ
แต่ถ้าสระเอพอพานสอสลานี่มันคือเรื่องเพศ
ใช่ผมว่าเพราะสังเกตว่าเรื่องเรื่องความเรื่อง
อย่างที่เราพูดกัน
gender ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีความขัดแย้ง
อือฮึ
ส่วนใหญ่จะเห็นด้วยกันเพียงแต่ว่ามีรายละเอียดที่แตกต่างนะครับเห็นด้วยในหลักการกว้างๆว่าควรจะให้สิทธิเสรีภาพเพิ่มขึ้นนะครับแล้วผมคิดว่ายุคนี้ถึงเวลาแล้วแล้วเราอย่าไปตามว่าโอ้ยไปต้องตามอย่าไปบอกว่าบางประเทศเนี่ยยังไม่ได้ทำเลยเราจะไปตามฝรั่งบางอันคือผมคิดว่าเราเป็นตัวของตัวเองเรามีอัตลักษณ์อยู่แล้วเราเห็นสภาพสังคมไทย
อือฮึ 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 อ่าฮะ
ว่ามีความหลากหลายเกิดขึ้นมากมายถึงแม้ไม่มีกฎหมายฉบับนี้ แอล จี บี ที ก็มีมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้ว
โอ้โห
แล้วอีกอีกร้อยปีพันปีก็ยังมีอยู่
ไปดูภาพแกะสลักได้เลยไปดูภาพวาดได้เลยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับยังมีอยู่ครับครับ